วันนี้มาดู Get Ready with me นะครับ วันนี้จะเป็นการถ่ายงานชิวๆนะครับ แคนก็เลยใส่เสื้อยืดสีขาวครับ กางเกงยีนนะครับ แล้วก็เราต้องมีกิมมิคนิดนึงครับ ก็เลยเอาเสื้อนอกเป็นเสื้อเชิ้ตสีลายขาวน้ำตาลแบบนี้ครับ หลังจากนั้นก็เพิ่มเติมด้วยนาฬิกานะครับ สีขาวดำแบบนี้ครับ รวมถึงฉีดน้ำหอมแล้วก็รองเท้าสีครีมๆแบบนี้ นอกจากแต่งตัวพร้อมแล้วนะครับ สิ่งหนึ่งที่ต้องเตรียมเลยก็คือเราต้องรู้ว่าเราไปถ่ายงานแบบไหนครับ ถ้าเกิดเป็นงานทางการเรื่องของสคริปต์ต้องเป๊ะต้องพร้อมไปก่อนแล้ว แต่ถ้าเกิดเป็นงานไลฟ์สไตล์แบบเนี้ยเราต้องจำกิมมิคไปครับ แล้วเสร็จปุ๊บใส่ความเป็นตัวเองให้เต็มที่เพื่อให้งานออกมาดูธรรมชาติ และไม่เกร็งจนเกินไป เอาละครับ พร้อมแล้วไปลุยงานกัน แต่เดี๋ยวก่อนนะ วันนี้ต้องซักผ้าสำหรับใช้ไปทำงานพรุ่งนี้ แต่ก็ดันมีนัดอีกครับที่จะต้องออกจากบ้านเอาไงเลยเนี่ย ทุกคนครับ แค่มีเครื่องซักผ้าเบโคที่ช่วยประหยัดเวลาในการซัก ถึงจะออกไปนอกบ้านก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวแคนจะลองสาธิต trick เล็ก ๆ ของพิธีกรให้ดูกันนะครับ ว่าถ้าเกิดเป็นพิธีกรที่เขาต้องลงเสียงอะไรแบบเนี้ยเขาต้องพูดกันยังไง พร้อมไหมครับ ไป เครื่องซักผ้าเบโค New Aquatech กับสเปคที่แคนไปอ่านมา เจ้าเครื่องนี้เนี่ยนะครับมาพร้อมกับเทคโนโลยีพลังซักกระแสน้ำที่ช่วยให้ผ้าสะอาดเร็วขึ้นกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถนอมผ้ามากขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อีกด้วย เป็นไง พอใช้ได้ไหม ก็คือเครื่องสะดวกมากครับ ซักได้รวดเร็วที่สำคัญคือเราสั่งการได้ ก็แค่กดปล่อยทิ้งไว้ก็เรียบร้อยแล้วครับ เพราะว่าสามารถสั่งการผ่านแอป HomeWiz สะดวกสุดๆไปเลยครับ ทั้งรวดเร็วสะดวกและสะอาดแบบนี้แคนก็ไม่เหนื่อยครับ แถมแคนก็มีเสื้อผ้าสะอาด หอมๆ ใส่ไปข้างนอกไปทำงานอีกด้วย แค่นี้แคนก็ออกไปทำธุระต่อแบบหล่อๆ และก็ทันเวลา แถมยังได้ซักผ้าอีกด้วยครับ control ชีวิตให้ดีขึ้นกว่าด้วย Beko Aquatech ใหม่ ที่สำคัญตอนนี้ก็มีโปรโมชั่น Perfect Clean ลดฉ่ำรับหน้าฝนนะฮะ ตั้งแต่ หนึ่ง สิงหาคมถึง สามสิบ ตุลาคมนี้เท่านั้น ต่อที่ หนึ่ง ครับ ลดสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน สิบ เดือน เมื่อซื้อสินค้าเครื่องซักผ้าฝาหน้าและเครื่องซักอบผ้าทั้งซื้อเดี่ยวและซื้อคู่ ต่อที่ สอง พร้อมรับฟรีผลิตภัณฑ์ซักผ้าและน้ำยาปรับผ้านุ่มดาวนี่ หรือเซ็ตผ้าขนหนูนาโนกันไรฝุ่นด้วยครับ